พุทธสูตร กรุงสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัดเพราะดับเพราะไม่ถือมั่นรูป เพราะไม่ถือมั่นเวทนาเพราะไม่ถือมั่นสัญญาเพราะไม่ถือมั่นสังขารเพราะไม่ถือมั่นวิญญาณ เทวดาและมนุษย์ต่างพากันเรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ยกธรรมะระดับสูงขึ้นมาเลยนะบอกว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะอะไรเพราะมีนิพพิทาคือวิปัสสนาใน ขันธ์ห้าเนี่ยนะคลายกำหนัดคือมรรคดับคือ ผลเหมือนกันเนี่ย หรือเพราะไม่ถือมั่นซึ่งขันธ์ห้าเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพระองค์นี้เป็นผู้ที่ สรุปว่าทำปริญญาในขันธ์ห้าเบ็ดเสร็จหมดเจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลนิพพานเขาเรียกพระองค์ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุผู้หลุดพ้นได้ด้วยปัญญาหลุดพ้นแล้วเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัดเพราะดับเพราะไม่ถือมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเราเรียกว่าผู้หลุดพ้นได้ด้วยปัญญาหรือที่ปัญญาวิมุตตินะปัญญาวิมุตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในข้อนั้นจะมีอะไรเป็นข้อแปลกกันจะมีอะไรเป็นข้อประสงค์ที่ยิ่งกว่ากัน จะมีอะไรเป็นเหตุทำให้ต่างกันระหว่างพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากับภิกษุผู้หลุดพ้นได้ด้วยปัญญา ตั้งคำถามว่าพระพุทธเจ้ากับสาวกต่างกันยังไง ทั้งที่เบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่ยึดถือคือไม่มีอุปาทานในขันธ์ห้าเหมือนกันหมด ต่างกันตรงไหน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมะของข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นรากฐาน เป็นแบบฉบับเป็นที่อิงอาศัยขอประทานพระวโรกาสขออัฏฐะแห่งภาสิทธินี้จงแจ่มแจ้งกับพระผู้มีพระภาคเจ้าทีเดียวเถิด ภิกษุทั้งหลายได้สดับต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจักทรงจำไว้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทางที่ยังไม่เกิดให้เกิด ยังประชุมชนให้รู้จักมรรคที่ใครๆไม่รู้จัก บอกทางที่ยังไม่มีใครบอก เป็นผู้รู้จักทางประกาศทางให้ปรากฏ และฉลาดในทางว่างั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็สาวกทั้งหลายในบัดนี้เป็นผู้ที่ดำเนินไปตามทางเป็นผู้ ตามมาในภายหลังอันนี้แลเป็นข้อแปลกกันอันนี้เป็นข้อประสงค์ยิ่งกว่ากันอันนี้เป็นเหตุทำให้ต่างกันระหว่างพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากับ ภิกษุผู้หลุดพ้นได้ด้วยปัญญา คือ ที่ต่างกันว่า พระพุทธเจ้ากับสาวกต่างกันตรงไหนคือพระพุทธเจ้าต่างจากสาวกตรงที่พระองค์นี้ ปฏิบัติตามทางที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นนะพระองค์นี้ใคร่ครวญวิธีปฏิบัติหรือที่เราเรียกว่ามรรคหรือทางนี้ให้เกิดขึ้นด้วยพระองค์เองส่วนสาวกทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติตามแต่ว่าถึงจุดหรือเป้าหมายนี้เหมือนกัน ก็บอกว่าความหลุดพ้นจากกิเลสของพระพุทธเจ้ากับสาวกไม่มีความแตกต่างกันเลยนะโดยมรรคผลเนี่ยในการดับกิเลสนี้ไม่มีความต่างกันอะไรเลย แต่ว่าพระพุทธเจ้าในฐานะเป็น ศาสดา สาวกทั้งหลายในฐานะเป็น ก็สาวกกันเนาะ ในอรรถกถาอธิบายว่าบทว่าอนุปันนสะความว่าจริงอยู่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะทรงให้มรรคนี้เกิดขึ้น นะคือพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนะ ถัดจากนั้นศาสดาอื่นไม่อาจให้เกิดขึ้นได้ คือระหว่างนั้นมาไม่มีใครรู้จัก มรรคที่จะทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานอันนี้เว้นพระปัจเจกนะที่สอนผู้อื่นไม่ได้ก็ถือว่าเว้นออกไป พระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าทรงทำมรรคที่ยังไม่เกิด ให้เกิดขึ้นด้วยประการฉะนี้ก็ระหว่างจากศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ก่อน หมดเลยไม่มีเหลือเลยพระพุทธเจ้าก็มาตรัสรู้พอมาตรัสรู้ก็ มาบอกมาแนะนำ